รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีสองจุดนะครับ ข้างโบสถ์ที่หนึ่งนะครับ
รู้จักลูกพี่อะไรยังนี่ผู้ใหญ่
เหมือนขนมป้าแกะอ่ะไม่ใช่ราคาแต่ป้าแกะใส่น้อยลง
เหมือนขนมป้าแกะอ่ะไม่ใช่ราคาแต่ป้าแกะใส่น้อยลง
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นายอำเภอสามโคกนะครับ ที่มาเป็นประธานเปิดจิตอาสาให้กับเทศบาลตำบลสามโคกของเรา
ครับ
นะครับ รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน 4 หมู่สารวัตรแพทย์ผู้ช่วย
ครับ
พร้อมพนักงานเทศบาล และชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ วันนี้เราทำจิตอาสาที่วัดแจ้งนะครับ เป็นทำทุกเดือนครับ วันศุกร์ที่ 2 ของเดือน
ครับ
นะครับ เราจะทำ ส่ง ให้นายอำเภอทุกเดือนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ครับ ทุกท่านเลยครับ ที่วันนี้มาร่วมจิตอาสา ที่ตำบลสามโคกวัดแจ้งของเรานะครับ ขอบคุณครับ